อาหังสุขิโตโมีขอให้ข้าพระเจ้าจงมีความสุขก,กายสุขใจเถิดอ,อาหังอิทุโคโมีขอให้ข้าพระเจ้าอย่าได้มีทุกโศกโรคภัยทั้งสิ้นเถิดอ,อาหังอเวโรมีขอให้ข้าพระเจ้า อย่าได้มีเวรภัยทงสิ้นเอิออาหังอัพญาปโชโชหมีขอให้ข้าพระเจ้าอย่าได้มีความพยาบาทเบียเดเบียนเอิออาหังอนิโคโหมีขอให้ข้าพระเจ้าอย่าได้มีความทุกกายทุกใจเถิด อาหารสุขียาตานังปริหารามีขอให้ข้าพระเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจให้รักษาตนอยู่เย็นเป็นสุขเถิดอีทัรมมีมาตาปิตุนำโหตูขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพระเจ้าเถิด สุขิตาหอนตมาตาปิตรโรขอให้มารดาบิดาของข้าพระเจ้าจงมีความสุกกายสุขใจเถิดยีทั้งเมยาตินังโหตัวขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพระเจ้าเถิดสุขิตาหอนตัวยาตโย,ตย ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพระเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจเถิดยีท่ทำมีมคุรูปัชชายาจริยานังหัตัวขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌายอาจารย์ของข้าพระเจ้าเถิดสุขิตาโหนตุคุรูปัชชายาจริยา ขอให้ครูปัช,ชาอาจารย์ของข้าพระเจ้าจงมีความสุขก,กายสุขใจเถิดอีทังสัพ,พเทวตานังหัวตัขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายเถิดสุขิตาหอนตูสัาเบทเทวาขอให้เทวดาทั้งหลาย จงมีความสุขกายสุขใจเถิดีธรรมสัพพีตานังโหตัวขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายเถิดสุขิตาหัตูสัพพเ,เปตาขอให้เปรตทั้งหลายจงมีความสุขกายสุขใจเถิด อีทั้งสัพเพเรีนังโหตุขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเถิดสุขิตาโหตุสัพเพเรีขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุขก,กายสุขใจเถิดอีทังสัพพัตตาหนังโหตุ ขอให้ส่วนบญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายเธอสุขิตา้วนตัวสัพเพสัตาขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขกายสุขใจเถิดขอให้ความหวังที่ดีของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจงสำเร็จผลเถิดสาธุ sato sato ano